Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ในเรื่องความรักชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ ไม่เคยตอบเอาใจใครด้วยนะคะ โอเค เราจะเริ่มสับไพ่ดูดวงความรักให้กับชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ 5 ดาบ โอ้โห 10 ดาบเลย อาการล่อแร่มากนะ ในเรื่องความรักนะคะ 4 ไม้ คิงถือไม้ แล้วก็ไพ่ The High Priestess ด้วย โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะ ที่เป็นไพ่5 ไม้ 5 ดาบนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะ ถ้าคุณรักหรือชอบใครอยู่ในขณะนี้คุณมีคู่แข่งนะคะ หรือคุณจะไปจีบใครในช่วงนี้คุณก็มีคู่แข่งนะ จะทำอะไรคุณก็มีคู่แข่ง รู้สึกว่าคุณจะมีคู่แข่ง2คนนะ ที่เขาพยายามที่จะแข่งจีบอยู่กับคนคนเดียวที่คุณชอบในตอนนี้นะคะ จากที่ดูในไพ่นะ แล้วก็มีชาวราศีธนูไม่น้อยนะ เป็นคนที่มีอีโก้อยู่สูงมากในช่วงนี้ จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆนะ สิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกแล้วก็จะทำ หลับหูหลับตาทำว่างั้นเหอะนะ ถ้าคิดว่าตัวเองถูกแล้วนะ อารมณ์ประมาณนั้น คืออารมณ์ของคนที่มีอีโก้สูงนะคะ สำหรับชาวราศีธนู ต่อมา เป็นไพ่10ดาบ อาการล่อแร่มากในเรื่องความรักนะคะ ก็ขอจะ ให้ คำเตือนกับชาวราศีธนูดีกว่าเนาะในเรื่องของการที่คุณจะไปรู้สึกดีกับใครในช่วงนี้ การที่คุณจะรักใครนะคะ ขอให้ดูดีๆว่า เขาคนนั้นจะไม่กลับมาแทงข้างหลังคุณนะหรือเขาจะไม่กลับมาหักหลังคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ขอให้ดูดีๆนะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะหรือคนที่คุณอาจจะเป็นคนรักอยู่แล้วในตอนนี้นะ มันมีเกณฑ์ว่าคุณจะโดนหักหลังหรือโดนหักอกได้ง่ายๆ หรือ โดนแทงข้างหลังนะคะในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักอาการล่อแร่นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ รู้ข้างหลังพุนเลยนะ10 ดาบนะสำหรับชาวราศีธนู ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านั้นคุณก็ยังมีความมั่นคงอยู่ในชีวิตของคุณนะ คุณพยายามสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าจะในชีวิตรักหรือว่าในชีวิตของครอบครัวนะ คุณจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณสำหรับคนที่มีความรักหรือคบกับคนรักมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ความรักมันมีความสุขสมบูรณ์ดีมีชาวราศีธนูไม่น้อยที่จะ เข้าพิธีมงคลสมรสนะมี ข่าวดีนะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นข่าวดีมันเป็นข่าวของสเต็ปของความมั่นคงของคุณในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูด้วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands นะหรือว่า King ถือไม้นั่นเองนะ รู้สึกว่าคุณก็ยังมี passion ในเรื่องของความรักอยู่นะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องความรักมากเกินไปนะ บางทีคุณก็มีความคาดหวังในตัวคนรักของคุณมากเกินไปนะทำให้คนรักของคุณมีความแบบ อึดอัดใจนะ ขอให้คุณทำตัวสบายๆนะคะปล่อยให้เขามีอิสระบ้างตัวคุณมีอิสระบ้างนะความรักต้องมีช่องว่างซึ่งกันและกันนะ มันจะดีที่สุดนะก็รู้อยู่ว่าคุณรักเขาคุณมีความคาดหวังที่ดีกับเขานะคะแต่ ก็คุณได้ไพ่10ดาบด้วย นะคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังโดนหักอกนะก็ขอให้ดูดีๆนะคะเพราะว่า ถ้าคาดหวังอะไรมากเกินไปอาจจะผิดหวังได้ง่ายนะในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ High Priestess นะเป็นไพ่ประจำราศีมีน มีชาวราศีธนูไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมีนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมีนในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะมันเหมือนรู้สึกว่ามันมีราชินีแห่งเงามืดนะไพ่ใบนี้มันมีเงามืดของการคบซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันเหมือนเห็นว่าเป็นอีกเงาของคนคนหนึ่งอยู่นะ นั่นหมายความว่าความรักครั้งนี้มันมีการคบซ้อนมันมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนเกิดขึ้นนะ คนคนนั้นเป็นคนที่บุคลิกดีนะ เป็นคนที่ผิวพรรณผ่องใสแต่อารมณ์จะเซนซิทีฟไปหน่อยนะอารมณ์จะอ่อนไหวไปนิดนึงนะสำหรับบุคคลคนคนนี้นะอาจจะขี้น้อยใจไปครั้งอีกต่างหากเนาะ โอเคเราจะขอขยายไพ่ในแต่ละไพ่ให้กับชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ขอขยายไพ่5ดาบนะคะ โอ้โห ขยายไพ่5ดาบได้ไพ่ The Devil นะคะเป็นไพ่ประจำราศีมังกร มีชาวราศีธนูนะคะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นในช่วงนี้นะถ้าคุณจะตามจีบใครนะหรือใครมาตามจีบคุณในช่วงนี้ก็จะมีคู่แข่งนะคะ แล้ว คุณมีความลุ่มหลงในตัวคนคนนั้นมากนะในช่วงนี้นะเป็นความรักที่มันมีกิเลสตัณหาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะในความสัมพันธ์รักครั้งนี้นะ ก็ขอให้คุณดูดีๆนะการที่คุณจะไปหลงรักใครหรือว่ารักใครแบบหัวปักหัวปั๊มนะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะโดนเขาหลอกได้ง่ายๆนะเพราะว่าคุณได้ไพ่10ดาบเข้ามาด้วยนั้นเป็นการตอกย้ำว่าคุณจะ โดนหักหลังหรือว่าโดนหักอกหรือว่าอาจจะทำให้เสียใจได้ง่ายๆนะ ถ้าคุณรักใครแบบลุ่มหลงหรือ รักใครโดยไม่มีเหตุผลนะคะ ก็ขอให้อยู่โดยพื้นฐานโดย ความจริงดีกว่าเนาะนะคะ ต่อมาขอขยายไพ่10ดาบได้ไพ่9เหรียญ สำหรับไพ่9เหรียญนี้นะคุณอาจจะเคยเสียใจมาก่อนนะสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะเคยเสียใจกับความรักที่เคยแบบหักอก คนรักเคยหักอกคนรักเคยแทงข้างหลังอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้เคยเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูไม่น้อยนะคะคุณมีประสบการณ์ในเรื่องของแบบนั้นนะ ปัจจุบันนี้คุณจึงอยู่คนเดียวหรือปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็ตามนะ แต่ในใจลึกๆคุณรู้สึกเหงาอยู่นะคุณยังขาดอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญแห่งความรักนั่นเองนะสำหรับชาวราศีธนูแต่ ความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกที่เคยถูกหักหลังความรู้สึกที่เคยอกหักมาก่อนนั้นในอดีตเคยตอกย้ำชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะจึง ยังไม่อยากที่จะเปิดรับความรักสักเท่าไหร่นะคะอันนี้คือความรู้สึกชาวราศีธนูบางท่านนะคะ ต่อมาขยายไพ่ สี่ไม้ได้ไพ่ The Star นะไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะ มีชาวราศีธนูเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุม หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รู้สึกว่าคุณจะได้แต้มสูงนะถ้าคุณจะไปจีบใครหรือว่า ใครจะมาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จดีนะคะการที่คุณจะไปจีบใครหรือใครจะมาจีบคุณในช่วงระยะเวลานี้นะ คุณมีการเปิดใจอยู่พอสมควรนะที่จะรับใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ อาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆที่อาจจะตอกย้ำคุณบ้างว่าคุณเคยอกหัก คุณอาจจะมีการระแวงกับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยบางครั้งนะคะ แต่ไพ่ The Star นั้นคุณจะมีความสำเร็จดีในเรื่องของสายงานทาง entertain นะคะ เรื่องสายงานของนักแสดงนะ เป็น star นะคะมันเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ หรือว่าคุณจะได้ลงเอยกับชาวราศีธนูนะเพราะว่าเราขยายไพ่สีไม้แล้วขยายได้ไพ่ The Star นะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีการลงเอยกับชาวราศีธนูหรือลงเอยกับบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ บุคคลที่มีคนรู้จักมากอย่างนั้นเหอะในสายงานของเขานะคะ โอเคเราจะขอขยายไพ่ King of Wands ได้ไพ่ The Empress คุณมีความเป็นแม่สูงหรือคุณมีความเป็นพ่อสูงนะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะ perfect ในชีวิตของคุณเหมือนชี้นิ้วสั่งได้อะไรประมาณนี้เหมือนคุณหญิงคุณนายเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ และยิ่งไปกว่านั้น ชาวราศีธนูบางคู่ที่อาจจะรอคอยว่าเมื่อไหร่เราจะมีลูกสักทีบางคนจะ แต่งงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วยังรอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีลูกนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีว่าจะมีการตั้งครรภ์นะคะ มีข่าวดีว่าจะมีการตั้งครรภ์นะสำหรับชาวราศีธนูที่แต่งงานแล้วมีความคาดหวังว่า อยากจะตั้งครรภ์หรือว่าอยากมีลูกคุณก็จะมีความสมหวังนะคะ ต่อมาขอขยายไพ่ The High Priestess ได้ไพ่ King of Cups ไพ่ King of Cups นะคุณก็จะเป็นคนตรงไปตรงมาในเรื่องของความรู้สึกในช่วงนี้นะชาวราศี ธนูใช้ความรู้สึกนะในการรักใครสักคนหนึ่งนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยใช้เหตุผลสักเท่าไหร่นะคุณใช้ความรู้สึกแรกหรือความรู้สึกลึกๆในใจของคุณรักใครสักคนหนึ่งนะนี่อาจจะเป็นช่องโหว่ในการที่ทำให้คุณเสียใจได้ง่ายๆเพราะคุณอาจจะเกิดความลุ่มหลงได้ง่ายๆ จากที่ความรู้สึกของคุณบอกว่าคุณรักคนนี้คุณก็จะทุ่มเทนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะเสียใจแล้วมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังโดนหลอกได้ง่ายๆด้วยนะเพราะได้ไพ่ The Devil ด้วยนะ ความหมายที่แท้จริงของไพ่ King of Cup ก็คือคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะ รวมถึงแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้าง แคร์ความรู้สึกของคนรักมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ ถ้าในช่วงนี้คนรักของคุณพูดจาอะไรแบบกระทบกระเทือนจิตใจของคุณ คุณก็จะเสียใจได้ง่ายนะ เพราะว่าคุณจะใช้ความรู้สึกในการรักใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ โอเค เราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ได้ไพ่5ถ้วย 3ถ้วย และก็4ถ้วยนะ 3 4 5 ว้าว ได้ไพ่ถ้วยทั้งหมดเลยนะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนะ มีการคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะ จากที่เห็นได้ชัดๆ คือชาวธาตุน้ำนะ เพราะว่า เปิดไพ่สรุปขึ้นมาคุณธาตุน้ำมันขึ้นมาทั้ง 3 ถ้วย 4 ถ้วย แล้วก็ 5 ถ้วยเรียงเข้ามาเลยนะ เรามาดูความหมายไพ่3ถ้วยกันดีกว่านะ มีคนเก่าๆ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่าๆ มีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนู หรือคุณจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับคนเก่าๆนะ ที่อาจจะมีการ เลิกลากันไป หรือไม่ได้คุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว มีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ ถ้าชาวราศีธนูคนใดมีแฟนอยู่แล้ว มีรักครั้งใหม่แล้วก็ขอให้ดูดีๆนะคะ มันอาจจะทำให้มีเรื่องขัดแย้งกันได้ นะคะ กับคนรักปัจจุบัน ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ สี่ถ้วยนะคะสำหรับไพ่ความหมายสี่ถ้วยนี้มีความรู้สึกว่าชาวราศีธนูมีความเบื่อหน่ายนะคะ มีความเบื่อหน่ายไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับชาวราศีธนู และก็เบื่อหน่ายในที่นี้ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะคิดว่า บางทีบางคู่นะคบหาดูใจกันมาสักระยะเวลาอาจจะเป็นนานแล้วนะคะบางคู่ อาจจะไม่มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นน่าค้นหาเหมือนการคบกันใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดการเบื่อคนรักได้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าให้คุณหากิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันกับคนรักนะคะจะได้กระชับความสัมพันธ์นะคะจะได้เกิดความรู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะคะ มีสิ่งใหม่ๆที่ทำร่วมกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ได้ดีนะสำหรับคู่ที่ คบหากันมานานแล้วนะคะ ต่อมาเป็นไพ่5ถ้วยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าชาวราศีธนูนั้น มีความรู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความรู้สึกที่อาจจะเสียสิ่งนั้นไปนะคะ มีชาวราศีธนูนะไม่น้อยเลยนะที่รู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความรักที่มันจบลงไปแล้วนะ อันนี้เป็นความรู้สึกว่าเสียใจจังเลยที่สูญเสียคนที่เคยรู้สึกดีๆด้วยอันนี้ประมาณนั้นนะคะต้องเสียความรู้สึก เนื่องจากว่าคุณเคยแบบ รักคนคนหนึ่งแล้วเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะหรือ ตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดีกว่านะคะที่รู้สึกว่าเสียใจเสียความรู้สึกนะ รู้สึกว่าเสียคุณไปนั้น ชีวิตนั้นสูญเสียความมั่นใจสูญเสียความสุขไปด้วยนะ รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกขึ้นมาได้แล้วว่าคุณนั้นเป็นคนที่เป็นความสุขของเขาหรือเขาเป็นความสุขของชาวราศีธนูนะ อันนี้เป็นความรู้สึกของชาวราศีธนูบางท่านที่ รู้สึกแบบนี้นะคะอาจจะเป็นประมาณอารมณ์ประมาณเพลงรักแท้ดูแลไม่ได้ประมาณนี้นะคะเวลาที่มีเขาอยู่คุณ ไม่มีเวลาคุณไม่เอาใจใส่เขาเวลาที่สูญเสียไปแล้วคุณถึงจะนึกขึ้นมาได้ว่าเขาเป็นความสุขของคุณอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะสำหรับพลังงานบวกขอให้คุณรับไปเป็นกำลังใจพลังงานลบก็ขอให้คุณรับไปเป็นคำเตือนในชีวิตก็แล้วกันนะคะอย่าเก็บเอาไปใส่ใจมากนักนะ โอเคขอเป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ให้กับ Golden Angel ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ